อันนี้เป็นกลอง ดี ดับเบิลยู นะครับมัน Collector นะครับผมอันนี้เป็นสิบสองขนาดสิบสอง เอ้ยไม่ใช่เดี๋ยวเอาไว้ เอาไปขออีกรอบนึง
เหี้ยโง่จริงมาก
เอาเอาเอาหนึ่งนาทีใช่ไหม
เอาหนึ่งนาทีหนึ่งนาทีห้าสี่สามสองรีวิวกลองหนึ่งนาทีบายเกม
สวัสดีครับผม อันนี้ผมจะมารีวิวกลองนะครับ อันนี้ ดี ดับเบิลยู Collector นะครับผม
ครับ
เป็นรุ่นปีเก่านะครับ ป้ายดำ
อืม แล้วปีใหม่ครับ
ทอม เฮ้ยพี่อย่าเพิ่งเดี๋ยวไม่ถึง อันนี้ทอมสิบนะครับผม ทอมสิบทอมสิบสองนะครับ
อ่ะ ครับ ตอนที่สองอ่ะแล้วก็ไปนะ
อ่ากล้องกล้องทันนะนู่นนะฟอร์สิบสี่นะ
อ่าพอสิบสี่
พอสิบสี่
นี่ฟอร์สิบสี่นะ
พอสิบสี่พอสิบสี่อ่ะ
ครับ
นู่นไกลๆหน่อยนู่นฟอร์สิบหกนะครับผม
อ่าสิบหกสิบหกสิบหก
นี่นะครับผมแคทอ่ะซีเจียนเป็นแซ่
แคทแคทนะครับ
custom นะครับผมลายดาวนะครับผม
อ่าครับผม
อืม
นี่นะครับผม เอออันนี้สิบหกนะครับ
สิบหก
อันนี้สิบเจ็ด
ฮะ
อันนี้สิบแปดนะครับผม
สิบแปดหรือสิบเก้ายี่สิบ
อ่านู่นไม่ใช่อันนู้นสิบแปดเหมือนกันนะครับผม
อ่า
อ่า
ใช้หน้า
สิบแปดนะ
สิบแปด อันนี้ยี่สิบ เค
ยี่สิบยี่สิบเคนะฮะเค custom
Heavy ได้นะครับผมใครถึงหนึ่งนาทียังวะ
อ่า hat ฮะ hat ฮะ hat hat
hi-hat ก็เป็นแซ่ custom สิบสี่นิ้วนะครับผม
อ่า snare
อืม
snare เป็น Ludwig นะครับ
Ludwig นะ
Ludwig น่าจะเป็น
จริงๆใช้หลายใบ
บอลไม่ก็ไม่ก็บาส
อ่า น่าจะน่าจะบอลน่าจะบอล
อ่า อืม
บอลพายด
ไม่บอลฟุตบอลเนี่ย
เออ อะไรวะ อะไรวะเนี่ย
อ่าลืมลืมครับ
เฮ้ยอันนี้มีถ้วยน้ำปลา ลืมถ้วยน้ำปลา นี่ครับซีเบลซีเบลซีเจนหกจุด
อ่า
เคยกิน
ห้านะครับผม
ห้าพันนะถ้วยเนี้ยห้า
ผัดกะเพรา
อืมใช่เอ้ย
พัน
อันนี้เรื่องจริง
ห้าพัน
พี่อย่าบอกเลย
อันนี้ห้าพัน
อันนี้ราคาวงใน
ก็กูรู้ราคาไง
ราคา เธอ